เริ่มกันเลยดีกว่า
อ่า
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง PHAKPHOOMTODAYch ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook แล้วก็ TikTok ของผมนะครับ
ครับผม
ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ลานกลางเต็นท์ต้นพยุงของพี่ออสนะครับ
อ่า
ซึ่งก็อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
แถวแถวนี้เขาเรียกว่าเขาช่องลมใช่ป่ะเขาช่องลมของจังหวัดระยอง
ใช่ครับเขาช่องลมครับตอนนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะ
ปลายฝนต้นหนาวครับ
แล้วถ้าเกิดใครอยากจะมาลานกลางเต็นท์พี่ออสก็สามารถติดต่อใน description ผมได้นะครับ ช่องทาง YouTube ผมก็จะทิ้งไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่า location นะครับ แผนที่แต่ถ้าเป็นช่องทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะผมจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แรกเสมอนะ แต่ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับลานกางเต็นท์ของพี่ออสประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับที่กองอยู่นี่ครับ
เขาเรียกว่าแกะกล่องกันเลยวันนี้
เป็นเต็นท์ที่กางอยู่บนเตียงสนามนะวันนี้ก็อยากให้ฝนตกด้วยดูซิว่าของใครจะดีกว่ากันแน่นอนกว่ากันของผมไม่มียี่ห้อนะแต่ของเขาก็คือนี่ครับเตียงสนามก็คือ
อ่า อ่า
Naturehike นะครับ Naturehike นะครับ
อ่าครับ
ส่วนเต็นท์ที่นอนคนเดียวนี่ก็คือ Vidalido นะครับ
วิลายินโด
หมดนี่ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันถ้าเกิดใครอยากซื้อ Vidalido นะ
ครับ
ก็ไปดูราคากันเอาแล้วกัน
ไปดูราคาครับ
ส่วนของผมนะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้แล้วกันเป็นของ
อ้าวไม่ใช่ทิ้งไว้ที่นี่เลยเปล่า
ฮะ
ทิ้งไว้ที่นี่เลยเปล่า
ถ้ามันพังก็ทิ้งเลยครับวันนี้ถ้ามันพังก็ทิ้งเลย
อ๋อทิ้งเลยใช่ไหม อ่าโอเค
วันนี้เราจะมาทดสอบมาขิงกันให้เห็นเลยครับ กับมียี่ห้อกับไม่มียี่ห้อเอาเริ่มครับ
อ่าเดี๋ยวมาจัดกันมา
ก็มาถึงวิธีสาธิตขั้นตอนการกางนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับ ก็กางเตียงสนามก่อนแล้วก็ค่อยกางเต็นท์บนเตียงสนามก็แค่นั้นแหละครับ ส่วนสมอบกเชือกอะไรที่เขาแถมมาก็ยึดให้ครบทุกจุดนะครับ เพื่อที่เต็นท์เราจะได้กางดูสวยงามนะครับผม
ก็ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อเอาไปดึงเหรอ
นี่ Vidalido ก็เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะข้างในก็มุ้งก็คือ inner ข้างในนี่ครับก็ทำมาอย่างดีเลยซิปเซิปผมว่าโอเคนะ เต็นท์ผมก็เป็นเต็นท์ที่นอนคนเดียวนะรูปแบบนอนคนเดียวนอนอยู่บนเตียงสนาม ยกสูงเพื่อเอาไว้หนีน้ำหนีแมงหนีอะไรก็แล้วแต่หรือใครจะเอาไปนอนพื้นอ่ะนอนบนพื้นแล้วแต่จะประยุกต์นะครับหน้างานใครหน้างานมันกันแล้วกัน วัสดุของผมนะก็เป็นผ้าเหมือนผ้า ripstop นะครับแต่ว่าบางมากเลย แต่ข้างในก็นี่อย่างที่เห็นนะเขาทำซีลกันน้ำมาให้ตะเข็บอย่างดี
อ่า
ส่วนซิปเนี่ยก็รูดง่ายนะครับใช้ได้ครับใช้ได้เลยใช้ได้เลย แต่เตียงสนามนี้ผมซื้อมานานแล้วนะขาเขอยางลูกยางอะไรเริ่มเปื่อยแล้วซื้อมานานแล้วแต่ของเขาน่าจะดีกว่าดูสิเขามีที่นั่งข้างในด้วย มีเทอร์เลสนั่งหลบ ฝนหลบอะไรข้างในด้วยแจ๋วว่ะ อย่างเท่
ตัดโชว์หน่อย
Vidalido เนี่ยเปิดข้างหลังได้นะครับ
อืม
ดูการตะเข็บเขาซีลมาก็สมกับราคาเขานะครับ โครงก็เป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะเนี่ย
สบายครับผม
สบายทั้งคู่เลยเหรอ
คนละทรงครับ
อันนี้ก็จะสว่างโล่งเลยนะครับสว่างโล่งแล้ว
อันนี้แบบถ้าแดดออกนี่แบบ
น่าจะโดนเต็มที่
น่าจะแสบตา
เสาเต็นท์โครงเต็นท์ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับเนี่ยอลูมิเนียมเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นเกรดไหนเกรดเดียวกันหรือเปล่านะ
ผมว่าน่าจะเกรดเดียวกันละบ้างเนี่ยเนาะ
อันนี้ก็ไม่รู้ นะ ขาเตียงสนามของเขาใหญ่กว่าของผมนะน่าจะใหญ่กว่าหลายมิลเลยแหละ
หืม
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
อ๋อใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ตัวนู้นจะรู้สึก ได้ความ โปร่งมากกว่ามันสูง
บ่งมากกว่าละอ่ะมันสูงใช่ใช่
กว้าง
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเช้านะครับทั้งน้ำค้างทั้งน้ำฝนนะครับ
ตอนเช้านะ
<laughs> คือเราจะไม่กางไฟชีตตรงนี้เลยนะครับ
ขณะนี้เป็นเวลาตี 3นะครับ ฝนตกด้วยที่นี่ ก็อย่างที่เห็นนะ มี น้ำเข้ามาเพราะว่าผมไม่ได้ปิดซิป <laughs> ไม่ได้ปิดซิป เปิดแล้วก็นั่ง เล่นนั่งกินเหล้าอะไรกับเพื่อนฝนมันก็เลยเข้ามา ก็ผิดพลาดเองครับผิดพลาดเอง แค่นี้ครับเจอกันตอนเช้าครับผม โอเคครับก็เช้าแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหเต็นท์ เมื่อคืนก็ฝนก็ตกหนักเลยครับเมื่อคืนใช้ได้เลย นี่ครับเป็นไรเรนโด น้ำซึมไหม ก็น้ำก็ไม่ซึมนะใช้ได้ แต่น้ำค้างเพียบเลยครับ นอนอยู่นู่นครับเรนโดผม ตื่นยังว่า
<laughs>
ก็จากการทดสอบเต็นท์เราทั้งคู่นะครับก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมตอนฝนตกนะครับแต่ผมยกข้อดีให้ Vidalido ดีกว่าครับเพราะว่าเขาเป็นเต็นท์ที่กว้างขวางใหญ่กว่าแล้วก็ดูแข็งแรงกว่าสวยกว่าครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อเต็นท์แบบของผมนะครับเต็นท์ที่ไม่มียี่ห้อราคาถูกกว่าก็แล้วแต่ความสะดวกเลยครับแล้วแต่ความชอบเงินในกระเป๋าของใครของมันครับใครชอบแบบไหนก็จัดไปส่วนผมอิดจากช่อง PHAKPHOOMTODAYch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับการรีวิวเต็นท์ของผมนะครับก็ขอปิดท้ายคลิปตัวนี้ด้วยวิวสวยๆที่ลานกางเต็นท์ของพี่อ๊อดกันแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับกับคลิปหน้าครับผม